มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดงาน 40 ปี ราชมงคลธัญบุรีนวัตกรรมสร้างชาติสร้างอนาคต ซึ่งถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัย โดยในปีนี้ครบรอบ 40 ปี
เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่เรามาเฉลิมฉลองวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้นะครับ ก็เลยมีการพูดคุยกันถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาทั้งในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็มีนโยบายที่ชัดเจนที่ต้องการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีการสร้างองค์ความรู้เพื่อที่จะรองรับความต้องการของภาคเอกชน เพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสมาพูดกันในระดับประเทศด้วยว่าประเทศมีแนวทางในการปฏิรูปทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างไร
การแสดงงานวิชาการในหอประชุม จะเห็นว่าเป็นงานแสดงที่เป็นการยกระดับของงานวิจัย ซึ่งเห็นว่างานวิจัยทุกชิ้นนั้น เป็นงานวิจัยที่สู่ขบวนการภาคอุตสาหกรรม เป็นงานวิจัยที่สู่ขบวนการใช้จริง มหาวิทยาลัยไม่ได้มุ่งเน้นการผลิต ตัวบัณฑิตอย่างเดียว แต่มหาวิทยาลัยขนาดนี้เนี่ยมุ่งเน้นการผลิตทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยให้กับภาคอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงองค์ความรู้ของครูและอาจารย์เนี่ยเชื่อมโยงไปสู่ชุมชนท้องถิ่น สู่อุตสาหกรรมเพื่อการแข่งขันมทรธัญบุรีเนี่ยในอนาคตจะเป็นมทรที่ มีทั้งสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะครับเพื่อจะส่งเสริมสนับสนุนให้กับอุตสาหกรรมไทยเข้มแข็งในอนาคต
โครงการ 84 ชุมชนนี้ได้มายังไงนะคะ ก็เป็นโครงการใหญ่ของมหาวิทยาลัยนะคะ คือเพื่อต้องการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ เพื่อส่งเสริม คุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นการรวมตัวกัน 84 ชุมชน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเมี่ยงบัวหลวงนะคะ เราใช้ดอกบัวที่มาจากธรรมชาติ เพราะว่าเราอยู่จังหวัดปทุมธานี สัญลักษณ์ก็คือดอกบัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาบัวเนี่ยมาเพิ่มมูลค่า แล้วก็มีประโยชน์ด้วย จะเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงเลือดบำรุงหัวใจ
ส่วนหลักๆของงานก็คือจะใช้ในการเก็บความลึกของท้องน้ำเพื่อเอาไปใช้ในการประมาณว่า เราจะหาปริมาตรของแหล่งน้ำแหล่งใดแหล่งหนึ่ง ว่าเราขุดปริมาตรเนี่ยมา จะเก็บน้ำได้จริงเท่าไหร่ เรือนี้ใช้ในการสำรวจนะครับ จะมีเซนเซอร์หลักๆก็คือจะเป็น Echo Sounder ยิงคลื่นเสียงลงใต้น้ำครับ โดยจะให้เรือวิ่งอัตโนมัติ เราขีดเส้นไว้ เรากำหนดจุดไว้ให้เรือวิ่งไป เรือก็จะเก็บตำแหน่งแล้วก็เก็บความลึกของตำแหน่งนั้นๆมาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานและนวัตกรรมต่างๆที่ได้ดูกันไป ถือว่าแต่ละผลงานสุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นผลงานและนวัตกรรมที่น่าสนใจแล้ว ยังสอดแทรกประโยชน์ในผลงานแต่ละชิ้นอีกด้วย และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมกับงาน 40 ปี ราชมงคลธัญบุรี นวัตกรรมสร้างชาติสร้างอนาคต ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ